ข้ามมาเลยเด็กๆข้ามมาเลย เออนั่นแหละเข็นมาเข็นมาลูกเข็นมา
ขึ้นไม่ขึ้นหนักมากอะกว่าจะขึ้นได้ขึ้นหนักมาก
อ่าเข็นมาเลยเด็กๆนั่นแหละเข็นมาเข็นมา
หน่อยอะ หวังว่าโซ่มันจะไม่โดนน้ำเยอะนะ
ถอดรองเท้าได้มาเลย
รองเท้าหลุด
ถอดรองเท้ามาดิ เออนั่นแหละเห็นไหมในเส้นทาง ไม่ลึกไม่ลึก ในเส้นทาง
รองเท้าเขายังไม่หลุดเลยเห็นไหมหวังว่าบ้านมันจะไม่หลุดนะรองเท้าหลุดโอ้ยลอยขึ้นมาแล้ว
<laughs> เออนี่แหละผจญภัย
ลอยขึ้นมาผจญภัยน้ำนั่นแหละ
เอาแล้วไปเก็บรองเท้าเลยเดี๋ยวรองเท้าลอยไปนั่นน่ะ รองเท้าลอยไปนั่นน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไม่หยิบไม่
เออนี่แหละต้องช่วยเหลือกันนั่นแหละ
พ่อขามันจะล้มอ่ะเท้าไม่เจอ
ไปช่วยเหลือกันมามามา
เอาเมื่อกี้เขาไปกินน้ำเลยเมื่อกี้เขากินน้ำในบ่อนั้นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเมื่อกี้เขากินน้ำในบ่อ
<laughs>
เอาไป ไปเลยนะว้าวฉลามจะมาเนี่ยตกใจหมดเลยอ่ะพี่หารองเท้ายังไม่เจอ
เออเดี๋ยวปลาฉลามมา
พ่อคะหนูขอเล่นน้ำตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยน้ำมันลึกน้ำมันลึกนะมันตื้นแค่ตรงจักรยานนะไงตรงนี้ลึกนะ
หนูเดินเล่นแค่ตรงนี้
เออไปช่วยเออช่วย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 กันเร็วช่วยกันหารองเท้าเร็ว อ่าช่วยกันช่วยกัน ไปช่วยกัน เนี่ยพอเพื่อนเจออุปสรรคแล้วต้องช่วยเพื่อนให้ผ่านมาด้วยกันเร็ว
เอาเร็วๆ ไปเลย
เจอครบยังพี่ไปหม่อนเจอครบยัง
ครบแล้ว
เออครบแล้วก็ขึ้นมา
หลุดหนึ่งข้าง
อ่านั่นแหละ
เฮ้ย ข้างเดินข้างเดินหาย พี่ช่วยต้นน้ำก่อน
เออต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
ขอบคุณดูต้องดูน้ำจากเสื้ออยู่ต้นน้ำถอดรองเท้าแล้ว
เออ
เอาน้ำจากเสื้อก็ไหลดีนะ
เอาเอาเอาเก็บน้ำเร็ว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 เก็บน้ำเก็บรองเท้าแล้วตกน้ำ นานแหละเอออย่างเงี้ยถึงจะสนุก
น้ำน้ำออกจากเสื้อก็ไหลขอลุยน้ำเล่นตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้จะไปแล้วนี่เราจะไปกันแล้วนี่
อาบุญน้ำน้ำอยู่ในเสื้ออร่อยต้นดูแล้ว อืม
ป้าเข้าที่จักรยานอยู่ไหน มาพี่เข้าที่จักรยาน
เฮ้ยยังไม่ได้อ่าน
เข้าที่เข้าที่ตั้งลำตั้งลำอ่ะรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยดู ลีโอดูสมาชิกเพื่อนด้วยลูกว่าเพื่อนพร้อมหรือยัง
เยอะอะไรอ่ะ
ไปพร้อมๆกันลูกไปพร้อมๆกัน เรียนรู้เรียนรู้ที่จะไปไปเป็นทีมลูกอย่าไปคนเดียว เออนั่นแหละ ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเด็กๆ
เยอะแค่มันว่ายกันลงไป
ไปเด็กๆไป
ลงไปได้แล้วเหลือแค่ฉลาม
ไปนำหน้าไปเดี๋ยวพ่อตามไป
โอ้รีบไปแล้วโอ้โหมดเต็มแล้วเนี่ย
เออไปไปไปหนูจอดจอดตรงขุยมดเนี่ยไป
ไม่มีใครรอพวกหนูเลย
รอเขารอกันอยู่ไป โอเคนั่นแหละดีมากเด็กๆ